สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวปั๊มน้ำหอยโข่งเป็นปั๊มน้ำเป็นแบบ End Suction Centrifugal ปั๊มนะครับ สำหรับปั๊มชุดนี้เตรียมส่งให้ทางโรงงานผลิตแชมพูยาสระผม เป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับที่ นิคมอุตสาหกรรมเวลโกตำบลหอมสินอำเภอ บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับปั๊มชุดนี้จะ สูบน้ำเพื่อไปใช้ในระบบ ทำความเย็นในเครื่องจักรนะครับ สำหรับในชุดนี้จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ CALPEDA รุ่น N สี่ หนึ่งร้อย สองร้อย เอ ขนาด ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ เจ็ดจุดห้า แรงม้า ไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ หนึ่งจุดห้าสอง บาร์นะครับ แรงดันต่ำนะครับ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คิวต่อชั่วโมงนะครับ เป็นปั๊มรอบช้านะครับ รอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ชุดนี้ upsize มอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ inline ขนาด เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ สิบ แรงม้า ไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ความเร็วรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ทำการ upsize มอเตอร์ขึ้นมานะครับ ประกอบบนแท่นฐาน เป็นแท่นฐานสแตนเลสนะครับ พับขึ้นรูป ความสูงตามที่โรงงานกำหนดนะครับ ประกอบและตั้งศูนย์ alignment ที่โรงงานนะครับ เพราะเรามีช่างที่มีความชำนาญงานในการ ประกอบและตั้งศูนย์ alignment ปั๊มน้ำ แบบเพลาลอยแบบนี้นะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจ ปั๊มน้ำงานประกอบคุณภาพแบบนี้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง ห้า สาม สาม ศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ